โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะเดินทางไปที่วชิรพยาบาลนะคะเพื่อไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุแผ่นดินไหวพร้อมกับเปิดเผยว่าผู้บาดเจ็บจากเหตุแผ่นดินไหวที่รักษาตัวอยู่ที่วชิรพยาบาลเนี่ยมีทั้งหมดสองคนนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับเป็นผู้ป่วยในพระบรมราชูปถัมภ์โดยหนึ่งรายพักรักษาตัวอยู่ที่ ไอ ซี ยู เนื่องจากมีอาการติดเชื้อมาก่อนเกิดเหตุส่วนอีกคนนะคะรักษาตัวอยู่ที่วอร์ดปกติด้วยอาการปอดรั่ว คุณหมอบอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะโรงพยาบาลได้นำคนไข้มาที่ชั้นล่างอย่างรวดเร็วแต่ก็ยังมีพยาบาลอีกหลายคนนะคะที่เฝ้าอยู่ใน ไอ ซี ยู ไม่ได้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกเนื่องจากเป็นผู้ป่วยวิกฤตผู้ป่วยในโรงพยาบาลปลอดภัยทั้งห้าร้อยคนค่ะถือว่าโรงพยาบาลเนี่ยประสานงานได้ดีมากๆโดยจะให้สาธารณสุขเนี่ยช่วยสื่อสารต่อทั้งเรื่องโรงพยาบาลรัฐและก็เอกชนย้ำด้วยนะคะเรื่องของการเตือนมาตรการซ้อมหนีไฟค่ะ จากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและก็คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะได้เดินทางมาดูความเรียบร้อยค่ะเรื่องของการเปิดให้ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่สถานีสนามชัยไปจนถึงสถานีสีลม โดยมีคุณวิทยาพันธ์มงคลรองผู้ว่ารฟมรายงานสถานการณ์นะคะหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวแล้วก็วิธีแก้ปัญหาให้ทราบว่ามันน่าจะเกิดจากระบบไฟฟ้าค่อนข้างเปราะบางด้วยทำให้การตรวจสอบเป็นไปอย่างล่าช้าหลังจากการตรวจสอบก็มีการทดลองวิ่งนะคะก่อนจะเปิดใช้งานบริการได้จริงซึ่งตอนนี้ก็ใช้งานได้เรียบร้อยแล้วคือช่วงที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยทางการให้บริการเรื่องของรถไฟฟ้าปิดนะคะแล้วก็มีการกลับมาให้บริการอีกครั้งในช่วงประมาณห้าทุ่ม ทั้งนี้ในระหว่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยรับฟังรายงานก็มีการสอบถามถึงความคืบหน้านะคะการเดินรถไฟฟ้าซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุรถไฟฟ้าทุกสายเนี่ยได้มีการตรวจสอบนะคะในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ระบบการเดินรถต่างๆเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนมั่นใจแล้วก็กลับมาเปิดได้โดยก่อนขึ้นรถไฟฟ้าค่ะนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้เดินไปคุยกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะเพื่อจะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวด้วยที่มาเจอสถานการณ์แบบนี้ในประเทศไทย จากนั้นค่ะคุณพงษ์นราเย็นยิ่งอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองได้เข้าไปพูดคุยนะคะกับนายกรัฐมนตรีโดยไปชี้แจงข้อมูลเกี่ยวกับการตรวจสอบกรณีสำนักงาน ผู้ตรวจการแผ่นดินแห่งใหม่ถล่มเนี่ยแหละค่ะซึ่งจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการนะคะเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในวันนี้ด้วยทันทีที่ร่วมกับสภาวิศวกรว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้นแล้วก็เป็นคำถามมากมายของคนไทยแล้วก็เรียกว่าทั่วโลกเลยก็ได้ว่าได้นะคะเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้จากนั้นคุณอนุทินชาญวีรกุลค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและนายพงษ์นราเย็นนะคะอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองพานายกรัฐมนตรีเนี่ยดูตึกที่กำลังก่อสร้างบริเวณโดยรอบสวนลุมพินีด้วย ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะหันมาบอกกับสื่อมวลชนเลยนะคะว่าตนเองเนี่ยผ่านการสร้างตึกมาในภาคของตนเองเนี่ยไม่เคยเห็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันต้องสืบให้รู้ว่ามันผิดพลาดตรงจุดใดการเคาะงบเกิดอะไรขึ้นการต่ออายุที่ยืดเวลาเป็นเพราะอะไรนะคะความจริงตึกที่สร้างในกรุงเทพมหานครเนี่ยต้องรองรับแผ่นดินไหวได้ระดับเมื่อวานนี้ตึกส่วนใหญ่เนี่ยไม่กระทบเลยอาจจะมีเรื่องลิฟท์ที่อาจจะสั่นบ้างแต่ผู้รู้บอกว่าตึกนี้สามารถรองรับแรงสั่นสะเทือนได้ในระดับหนึ่งโดยเรื่องคณะกรรมการตรวจสอบเนี่ยจะให้กรมโยธาธิการไปดูแลโดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยย้ำนะคะให้ตรวจสอบทุกอาคารเหตุเกิดอยู่ตึกเดียวแต่ตึกอื่นไม่เป็นอะไรรุนแรงโดยได้ตั้งคณะกรรมการเนี่ยตรวจสอบแล้วแล้วก็ต้องกลับมารายงานผลภายในสัปดาห์หน้าค่ะต้องบอกเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่นายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็เกิดความสงสัยเหมือนกับคนไทยคนทั่วโลกนะคะว่าทำไมตึกเดียวที่อยู่ในกรุงเทพมหานครพังถล่มลงมาก็คืออาคารสตง
อืม